สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวนอกสถานที่มากินข้าวบ้านเพื่อนจอย อืม
กินอาหารภัตตาคารวันนี้จ้ะ
กินอาหารภัตตาคารเนี่ยเห็นไหมกะเพราผัดกะเพราอย่างเงี้ย หมูหวานผัดเส้นดองพริกปลาร้าปะเนี่ยปลาร้าสับอืมข้าวปั้น
ผักเทียนดอง ใช่ หมูหมูย่องหมูหมูหวาน
หมูหวาน อืม มากินไกลด้วยมากินแบบ อืมถึงทัดอ่ะ
อืม รสสองต่อเพื่อน
อืม
ๆนานๆมากินเนาะพูดถึง บอกเขาสิแบบรสชาติยังไงอ่ะ
เปอร์เซียนน่ะเหรอรสชาติก็เหมือนบ้านเราอ่ะแต่จะกรอบมันไม่เหนียว
อืม
จะเปรี้ยวๆเค็มๆก็เหมือนนะ
อืม
อืม
หอมด้วยเนาะ แต่มันจะกรอบมันไม่มีอะไรไม่มีใย
อืม
อืม ใยมันไม่มากจ้ะ
ยายจะไม่มากเหมือนผัดเส้นไทยเนาะผัดเส้นไทย
อืมผัก มันไม่กรอบ
ยายอืม
มันไม่ถึงน้ำเนาะมันมันมันแกนอะบ้านเราอะ
จะเหนียว
มันเหนียวอันนี้มันกรอบจ้ะ
เนาะเหมือนบรรยากาศบ้านไทยเนาะมีผัดมีถาดด้วย
อืม อย่างนี้แหละทำให้คิดถึงบ้านไงให้หายคิดถึงบ้านได้
อืม
กะเพราเมืองนอกก็ดัดแปลงจ้ะนะไม่มีผักสดๆหรอก กะเพราอ่ะเพราะว่าหน้าร้อนที่นี่มันน้อยกว่า กว่าหน้าหนาวเนาะส่วนใหญ่จะหนาวมากกว่าร้อน
อืม ทำวิธีการถนอมใช่ไหม
เออก็จะถนอมอย่างเงี้ยจ้ะ ซื้อเข้ามาเยอะๆมาลวกน้ำร้อนนอกน้ำเย็นอ่ะเก็บไว้กินเป็นปีจ้ะ โครงกะเพราโหระพาเนาะแกนะ
ใส่ช่อง แช่แข็งไว้
อืม เพราะสมัยก่อนแกปลูกผักแกก็ทำอย่างนั้นเนาะ
แต่ก่อนอยู่ที่นี่เคยเช่าที่ข้างๆสวนจอยอ่ะปลูกผัก วันๆไม่ทำอะไรอ่ะไปแต่สวน
เนาะ
อืม นั่งถอนหญ้าขุดหญ้าแถวนั้นทั้งวันอ่ะ
ปลูกผัก
ถึงเวลาไปทำงาน
อืมปลูกผักแล้วผักที่ได้กินเยอะที่สุดผักอะไรของแกอะ
อะไรวะ
รู้จักเขาปลูกมะเขือเทศอะ
เออมะเขือเทศ
กับซูกับ
ดกดกสุกกันเนาะ
อืมกับซูกินี่นะ
เออคอแจ็คใช่ไหมเออโอ้
อืม แล้วก็อ่ะ แตงกวาเอยแตงกวาด้วยเนาะ ปล่อยบางทีปล่อยจนสุกเอาเอาเมล็ดพันธุ์ไว้ปีหน้าอีกแกเนาะ
อืม
มันก็สนุกดีนะปลูกผักอ่ะ
ใช่
ถ้ามีเวลา
ต้องนั่งเครียดเรื่องชาวบ้านอยู่ในสวนไม่มีใครวุ่นวาย
แต่เมื่อก่อนมันไม่มีคนเยอะเนาะในสวนเนาะมีไม่กี่เจ้าเนาะ
เดี๋ยวนี้คนเยอะใช่ไหม
มันเยอะเต็มแล้วไง
เต็มทุกทั้งสองฝั่งเลย
เต็มทั้งสองฝั่ง
อืมไม่ต้องแย่งน้ำกันดีอย่างนั้นอ่ะ
ก็ใช่ไงแต่เราก็อยากไปคนบอกเขาไง เราก็ไปก่อนเขา
ไปเย็นๆไปเช้าๆอืม
ไปแต่เช้ามืดเลย ตีห้าปุ๊บไปเลยอย่างเงี้ย เอาจริง ถ้าเราไปแบบว่าช่วงหกโมงครึ่งเนี่ย คนเขาก็คิดจะไปหกโมงครึ่งเหมือนเราไง
อืมเตรียมชนกันอีกไม่ใช่ใช้
อืม แกก็เรียกเขากินหน่อยดีน่ะ
เออลืมไปเนี่ยน่าคุยกันเพลินเลยมาค่ะเพื่อนๆลืม คือได้คุยกับเพื่อนกินปุ๊บเนี่ยลืมเลย
เริ่มเรียกคนอื่นกินเลย
ลืมเรียกคนอื่นกินเลยมากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆอร่อยมากมื้อเนี้ย เพื่อนจอยทำกับข้าวขายด้วยอ่ะอร่อยไม่ต้องบอกว่าอร่อยขนาดไหน
หืม
ดูจากการที่ว่าลืมเรียกเลยอ่ะ อร่อยมาก
มันหิวมากกว่าหรือเปล่า
อืมอ๋อ
มันหิว หืมแกน้ำปลาพริกไหม มีน้ำเปียกน้ำปลาพริกไหม
ทำมันด้วยเหรอ
ฉันทำไว้อยู่ในตู้เย็นเอาไหม
ไม่ต้องอ่ะ
แอนดี้ชอบไง
พริกสปา
พริกน้ำปลา น้ำปลาพริกนั่นแหละ
อืม อืม
นั่นชามแตกเพื่อนๆ
<laughs>
<laughs> ไม่แตกหรอกมันดังไปหน่อย แต่ว่ากินอย่างเงี้ยทำคิดเองอ่ะ ดีกว่าไปกินที่ร้านเนาะ ที่ร้านหวานมากเนาะ
ใช่
หวานเหมือนเชื่อมเลยอ่ะ
มาไม่พอเราไม่รู้เขาใส่ชุดแค่ไหนด้วย
อืม
อยู่นี่เราคือเรายังรู้ว่าใส่ชุดไม่ใส่ก็ได้ใช่ไหมอืมใส่นิดนึงเนี่ย
อืม ใส่ชูรสใส่
อืม
รสดีอย่างเงี้ย บางที่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเนาะ
อืม
แต่ทั้งชูรสแต่ทั้งรสดีเนาะ รสดีกับผงชูรสมันก็คล้ายๆกันอยู่แล้วเพื่อน จะไปใส่ทั้งสองอย่างปนกันน่ะ
ปากเป็นช้อนเลยอ่ะ
ดีก็มันเทยกเททั้งถุงให้แกกินน่ะ
เคยไปกินแบบโหกลับมาท้องอืดเลยอ่ะ
อืม
อืมอืดหลายวันด้วยเนาะ
อืม
แต่ใส่เยอะมากอ่ะ
เอาไปแกงใส่กระดูกหมูก็อร่อยนะ แกงส้มเอ้ยแกงไอเนี่ย
ต้ม
ต้มต้มเหมือนก็ต้มเหมือนก็ต้มกระดูกหมูใส่ผักกาดดองอ่ะ
อืมเห็นอยู่เห็น
อันนี้ อันนี้ก็
เห็นเห็นเขาทำอยู่อืม
อืม
เนาะอาหารที่นี่แบบต้องดัดแปลงจะมาเหมือนเมืองไทยได้ไม่ได้อ่ะ
อืม ได้หรอก
อืม
อร่อยมัดหน่อยเถอะ
ทรัพยากรแบบไม่เพียงพอขอบใจมากอ่ะข้างนี้ด้วย
มันใช้เพื่อนๆมันใช้แล้ว
เนี่ยคือแบบไม่รู้จะอ้อนใครไงอ้อนเพื่อนเนี่ย
อืม มันเกะกะไหมเมื่อกี้มันรูดจอยเกินไป อืมเอา
อืม
เอามาดีๆสิมันยังไม่ดี เอามา
อืมขอบใจอ่ะใช้ปลายด้วย
อือหือความเวน
<laughs> ใช้คุ้มอืม
เอาอย่างนั้นเลยมันนี่จะอันนี้มันน้อยเกินไปแกนี่เนี่ย กะเพรานี่หายากนะเพื่อนๆนะแพง
อืมโอ้ถ้าบ้านไหนแบบมีกะเพรากินเนี่ย
หรู
คือร่ำรวยหรูมาก
อันนี้รวยอยู่วันนี้ไปหาเศรษฐีเลยนะเห็นไหม
อืมนั่นเนี่ยถ้าบ้านไหนกินกะเพราเนี่ยไม่ใช่แบบอะไรก็ได้เหมือนเมืองไทยไม่ใช่นะเมืองไทยนี่คือง่ายๆกะเพราใช่ไหมเมืองนอกนี่ไม่ใช่นะ
เออเก็บเมือง เมือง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 นอกนี่คิดแล้วคิดอีกแล้วก็กะเพราก็ไม่ใช่ว่าจะจะเผ็ดทุกเจ้าเนาะ
อืม อืม
มันเป็นกะเพราขาวเพื่อนๆถ้ารับมาทีนี้มันไม่มีกลิ่นเลยเนาะ
ไม่กินเลยอะ
ไม่มีกลิ่นกะเพราอ่ะ
เหมือนมะกรูดเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะมีกลิ่นทุกอันนะที่ซื้ออะบางอันก็ไม่มีกลิ่นมะกรูดเลยอะ
ไม่ไม่บางอันอ่ะ
อืม
โทษทีเพื่อนๆบางอันน่ะเขาเอาไอ้ใบมะนาวมาขายแก
เนาะ
อืม เคยเจอจู
มันทำไมงั้นนะ
แล้วมันจะขายเนาะแกก็รู้อยู่
เพราะว่า
ร้านจีนอ่ะร้านจีนอ่ะ
เพราะว่าซื้อมาบางทีแบบไม่มีกลิ่นมะกรูดเลยอะ
อืม กลิ่นคือกลิ่นใบมะนาวฉุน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 ๆแบบมะนาวอ่ะจ้ะนะใบมะนาวอ่ะใบมะกรูดกับใบมะนาวมันก็ต่างกันอยู่แล้วเนาะกลิ่นมันก็ต่างกันอยู่แล้ว
อืม
แต่คนเขาจะเอามานำมาขายเขาจะเขาเห็นเราซื้อไปเขาไม่หลับหูหลับตาไปไอ้หน้าซองก็เป็นรูปใบมะกรูดแต่มันเจียมใบมะนาวไง
อืม คิดว่ากินไปก็คล้ายๆกันใช่ไหม
อืม น้องก็ชอบเมนูนี้นะเพื่อนๆเนี่ย
หมูหวาน
อืมสมัยก่อน
อืม
ให้จอยสอน ให้จอยสอนเสร็จเนาะนางไปทำกินกับลูกสาวนาง เนาะมาไอ้เจดเนาะ ทอดเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่พอนะไอ้เจด
ชอบมาก
ชอบ
กินเล่นดูหนังอย่างเงี้ย
แต่มันจะเสียเวลาตรงนั่ง
นั่งฉีก
อืมต้มแล้วนั่งฉีกนี่แหละ เนาะ ทำเก็บเอาไว้ที่เราเยอะใส่กล่องเอาไว้เนาะพูดถึงอ่ะ
แต่อยู่กับไอ้เจดไม่ทันถึงแบบเยอะหรอก
ไอ้นี่ก็ไม่ถึง
เจดชอบ
ไอ้เจดนี่ข้าวปั้นนี่ก็
ชอบนั่งกิน
ลูกสาวน้องนะ
อืม
คือยกจานนี่
ยกจานอีกกลัวหมด
อืม
อืม
เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ชอบกินตั้งแต่เด็ก
ไอ้นั่นก็เหมือนกันต้นหอมอ่ะ
อืม
ต้นต้นหอมอ่ะลูกลูกน้องอ่ะ ตัดกินเลยนะแล้วตอนเด็กๆเนาะแค่ขวบสองขวบเนาะ
อืม กินง่าย
คือเห็นผู้ใหญ่กินยังไงนางกินตามอ่ะนะ
ปลาร้าสับก็กิน
เนาะตัดไปให้ไปเท่าไหร่ก็ไม่พอกะปิ
อืมกะปิแล้วก็มันกุ้งเหรอมันปูมันเหม็นเนี่ยก็กินหมด
น้ำปู
น้ำปูอ่ะอืม
อืม จอยเอาไปให้น้องเนาะ กะปิ กะปิปลาร้าสับอย่างเงี้ยนางกินหมดจ้ะ แต่ว่านางจะไม่ห่วงจอยนะ นางจะกลัวจอยอยู่บางทีแม่กำลังหยิบนางก็จะดึงจานมาทางจอยอะ
อืม
เนาะดึงนี่แม่เหมือนว่าให้จอยกินมั่งอะไรเงี้ยมองหน้าแม่แบบโหดๆด้วยนะน้อง
ดูเป็นคนที่ดูแลแบบเพื่อนฝูงแม่ดีมาก
ลูกสาว อืม
รองเท้านี่เอามาให้เลยอะ
แล้วไม่พูดไม่พูดกับจอยนะแต่ว่านางดูแลดีเนาะ
เนาะ ลาเพื่อนตรงนี้แหละเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะโอเคค่ะ
ลา อืม เธอก็ฝากคลิปเขาหน่อยสิ
งั้นก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์ด้วยนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอเคจ้าบ๊ายบายจ้า